วันอังคารที่ 2 มกราคม พุทธศักราช 2567 จังหวัดหนองบัวลำภู โดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดหนองบัวลำภู ร่วมกับโรงเรียนฝายหินประชารักษ์ องค์การบริหารส่วนตำบลโนนม่วง วัดพรหมวิหาร และเครือข่ายวัฒนธรรมในพื้นที่ จัดกิจกรรมโครงการ ผ้าขาวม้าพาดบ่า มาเอาบุญคูณลาน สืบสานตำนานพระแม่โพสพ จังหวัดหนองบัวลำภู ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ณ วัดพรหมวิหาร หมู่ที่ 6 บ้านฝายหิน บ้านหนองแวงพัฒนา ตำบลโนนม่วง อำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำภู โดยมีนายศศิน พัฒนภิรมย์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภู เป็นประธานในพิธีกล่าวเปิดงานกิจกรรมโครงการ บุญคูณลาน หรือกุ้มข้าวใหญ่ ตามธรรมเนียมประเพณีของอีสานที่เรียกว่า ฮีต 12 คอง 14 เมื่อถึงเวลาเดือนยี่ หรือเดือนสอง จะมีพิธีบุญประเพณีเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชาวนา คือ บุญคูณลาน ความหมายของคำว่าคูณ หมายความว่า เพิ่มเข้าให้เป็นทวีคูณ หรือทำให้มากขึ้น ส่วนคำว่าลาน คือสถานที่ลานกว้างสำหรับนวดข้าว เป็นพิธีกรรมฉลองภายหลังจากเสร็จสิ้นการเก็บเกี่ยว และจะมีการสู่ขวัญข้าว เพื่อฉลองความอุดมสมบูรณ์ กล่าวขอบคุณพระแม่โพสพ และขอขมาลาโทษที่ได้เหยียบย่ำพื้นแผ่นดินในระหว่างการทำนา เพื่อความเป็นสิริมงคล และให้ผลผลิตเป็นทวีคูณในปีต่อไป ภายในงานกิจกรรมมีการแสดงจากหลายภาคส่วน อาทิ เช่น การแสดงวงดนตรีไทย เพลงต้นวรเชษฐ์ จากโรงเรียนฝายหินประชารักษ์ โรงเรียนดนตรีไทย 100% การแสดงฟ้อนรำรับขวัญข้าว จากกลุ่มชาวบ้านในตำบลโนนม่วง ได้แก่บ้านฝายหิน บ้านหนองแวงพัฒนา บ้านวังหินทอง และบ้านโนนทรายทอง รวมไปถึงการแสดงดนตรีอีสานจากคณะกลองยาวอีสานเสียงพิณ วัดพรหมวิหาร และในช่วงท้ายของกิจกรรมโครงการ จะเป็นการตีนวดข้าวของชาวบ้านในตลอดทั้งวัน